สวัสดีแฟนบอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม 2018 นะครับ ก็เป็นค่ำคืนวันคริสต์มาสซึ่งพรีเมียร์ลีกนัดที่ 18 ประจำฤดูกาลนี้ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 19:30 น.เนี่ยก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะได้บุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนในเวลา 22 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีอาร์เซนอลที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับน่าเสียดายว่าถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บ 3 แต้มได้เนี่ยพวกเขาจะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับและก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลจะแบกรับแรงกดดันจากการไล่จี้แล้วก็เบียดแซงกันไปแซงกันมากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดีขนาดไหนนะครับพูดถึงเกมในวันเสาร์นี้นะครับถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเก็บ 3 แต้มได้จริงเนี่ยพวกเขาก็จะทำแต้มแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแต่ก็คงจะเรียกไม่ได้ว่าเป็นจ่าฝูงในวัน Boxing Day หรือว่าวันคริสต์มาสในฤดูกาลนี้ตำแหน่งจ่าฝูงวันคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นของอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าแฟนบอลหลายทีมเมื่อได้เคยเห็นสถิติและมีการรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับจ่าฝูงวันคริสต์มาสกับแชมป์ช่วงจบฤดูกาลกันมาแล้วเนี่ยก็จะมองว่าทีมที่เป็นจ่าฝูงในวันคริสต์มาสเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่จะจบในตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนจบฤดูกาลอ้างอิงจากสถิติในช่วง 10 ปีหลังสุดนะครับก็มีถึง 6 จาก 10 ทีมที่สามารถทำได้สำเร็จแม้ว่าตัวเลขก่อนที่อาร์เซนอลจะพลาดการคว้าแชมป์ฤดูกาล 2022-2023 แล้วก็ฤดูกาล 2023-2024 แม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสนะครับก่อนหน้านั้นสถิติตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับทีมที่เป็นจ่าฝูงในวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีโอกาสจบด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงทีเดียวนะครับแต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มีหลายทีมนะครับที่พลาดจากการคว้าแชมป์ในท้ายที่สุดแม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงในวันคริสต์มาสแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็คงจะไม่ย้อนไปไกลกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอาร์เซนอลเคยเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสแล้วจบลงด้วยการพลาดแชมป์เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วกี่ครั้งนะครับตั้งแต่จัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในปี 1992-93 เป็นต้นมานะครับก็มีอยู่ด้วยกันถึง 4 ครั้งนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ฤดูกาล 2002-2003 นะครับซึ่งในยุคนั้นก็มีอาร์เซน เวนเกอร์เป็นผู้จัดการทีมเช่นเดียวกันกับในฤดูกาล 2007-2008 นะครับที่อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงในวันคริสต์มาสแต่ว่าจบลงด้วยการพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งทั้ง2ฤดูกาลนี้เนี่ยทีมที่คว้าแชมป์ไปก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับแต่ว่า2ครั้งหลังสุดเนี่ยเกิดขึ้นในยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเรียกว่าตกต่ำนะครับแต่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก้าวขึ้นมาเรืองอำนาจแล้วก็เป็นฝ่ายฉกเอาถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกไปต่อหน้าต่อตาของปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้านะครับนั่นก็คือในฤดูกาล 2022-2023 แล้วก็ 2023-2024 ก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกในฤดูกาลนี้นะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นจ่าฝูงในวันคริสต์มาสประจำฤดูกาล 2025-2026 ก็ต้องดูว่าฤดูกาลนี้เนี่ย อาร์เตต้าจะพาปืนใหญ่อาร์เซนอลทำลายอาถรรพ์ตรงนี้ลงได้หรือไม่นะครับซึ่งก็ต้องขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าเก่านะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่พวกเขาจะทำได้ดีซะด้วยแต่ถ้าถามว่าอาร์เซนอลเคยปาดหน้าทีมจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสแล้วคว้าแชมป์ในท้ายที่สุดหรือไม่นะครับอาร์เซนอลก็เคยทำได้นะครับในฤดูกาล 1997-98 นะครับที่จ่าฝูงในช่วงวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าแชมป์เนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะครับเช่นเดียวกันกับปี 2001-2002 นะครับที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นจ่าฝูงในวันคริสต์มาสแต่จบลงที่อาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในปี 2003-2004 เนี่ยอาร์เซนอลก็กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้เป็นจ่าฝูงในช่วงวันคริสต์มาสนะครับโดยจ่าฝูงในฤดูกาลนั้นในวันคริสต์มาสก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนั่นก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแล้วก็วันคริสต์มาสรวมถึงโปรแกรม Boxing Day ที่อาร์เซนอลครับนำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจยังไงเนี่ยอาร์เซนอลครับก็จะนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ